วันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช
จุดทอง
2 มาร่วมคุณานุสรณ์ อยู่ในค่ำคืนทุกคืนตั้งแต่การตั้งศพบำเพ็ญกุศล ประกอบด้วยพระคุณเจ้าวัดตาใกล้พลวง ก็ตามสะดวกตามได้เรียงลำเลียงท่านผู้มีเกียรติไว้ ได้ทอดและทีหลัง กู้ภัยพัฒนา รับแขกผู้มีเกียรติ องค์การ
มองกล้องด้วยครับ
ป่ามหาวัน วัดนะครับก็ตอนนี้พระคุณเจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ วันทางอภิปูชยา ตังคันตังอภิปูชยามโม วิสุงวิสุงลังคณัตถา ยา ติสร
โมตัสสะภะคะวะโตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ติปาตาเวระมณี
ขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิ
สมาธิยามิ
มุสาวาทา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา
อีกหนึ่งท่านครับ เรียนเชิญผู้แทนของคณะเจ้าหน้าที่และชมรมอสม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกศรีพัฒนาหนึ่งท่านครับ เรียนเชิญผู้แทนของชาวบ้านโคกพลวงหมู่ที่ 6 ตำบลหนองกวงหนึ่งท่านครับ จุดธูปเคารพศพด้านหน้าหีบศพครับ
Ābhiññāṃ sukhāpaṭibodhi ime dhammā nānaṃ vūpasamatthaṃ khippābhiññāṃ vikkhepo ānikaṃ apacayagāmiṃ pīti kāmehi paṭhamaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ mā kusalāyasmiṃ vūpasamāti ābhiññāṃ suññataṃ sukhaṃ dhammā kusalā katame paṭhamaṃ yaṃ tasmiṃ samaye nāgatame dhammā tiriyañcikaṃ apacayagāmiṃ pītigaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyaṃ appaṇihitā paṭipadaṃ paccayyaṃ viriyādhipaccayaṃ sukhāpaṭipadaṃ ābhiññaṃ chandādhipaccayaṃ tassmiṃ samaye.
Mayaṃ bhante.
Mayaṃ bhante.
บังสุกุล สาธุ สา ธุ
นะหลังนะ
ท่านนายอำเภอ ท่านรอง
เรียบร้อยครับ
และหน่วยงานราชการภาพในนามของ คณะสงฆ์ตำบล วาริวหาปุราปาริปุเรติสาคารังเมวะสมิสตุสัพเพปุเรตุสังกปาโชติโต ยะถา วาทาติอายุวันโน สุขัง
ขอบพระคุณคุณมนพเทพประโคนอดีตเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ คุณแม่ผั่น ศรีจักษ์ใกล้ขอประชาสัมพันธ์ ถึงรายนามผู้ที่เจ้าภาพมีกุศลเจตนา จะมอบเงินสาธารณประโยชน์ให้ท่านเงินสาธารณประโยชน์ให้แก่หน่วยงานของท่านเพื่อบำรุงบำรุง เป็นกุศลอุทิศแด่คุณแม่ครับขอเรียนเชิญท่านนะครับ เป็นเจ้าภาพ ร่วมบุญกุศลในงานพิธีการของพิธีบำเพ็ญกุศลพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณร้านอาหารสังฆภัณฑ์อำเภอชุมพล